Amore, stacca coi piedi se puoi. Ecco così. Chi là?
Rientro, devo andare a lavare, no?
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาฝรั่งไปหาหน่อไม้ค่ะ
Beautiful.
กุหลาบหมามี เดี๋ยวเดินไปตามหลังบ้านนะคะ ตรงที่ว่ามีไร่องุ่นนะคะ ครั้งก่อนที่เราไปเก็บดอกแคกัน มันจะมีป่าหน่อไม้อยู่นะคะ ทุกคน
No, è pieno di tutto. Tutta roba, guarda.
นี่นะคะเป็นข้าวโพดหลังบ้าน เจ้านี่เป็นบ้านของเรา เหมือนว่าฝนจะตกเลยทุกคน พาฝรั่งมาหาหน่อไม้นะคะ ทุกคนมันเยอะมากๆ
Ui. Ai, c'è. Ui. Pure questo.
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ มันงอกแล้วค่ะทุกคน พาฝ
No.
Sì, amore, si spacca. Ecco, così.
No, vabbè. Anche grande così?
ใช่ Sì sì sì. Sì, amore, stacca coi piedi se puoi. Ecco così. Kira, spottati. Wow. คน
A mia moglie piacciono i big bamboo.
Aspetta. โอ้ Aspetta, aspetta, aspetta.
Fai la foto sulla papà, no a me.
Ecco นี่ไงคะทุกคน นี่นะคะ หน่อไม้
No, troppo piccolo.
นี่นะคะทุกคน โอ้มันงอกแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ
Siamo tutti!
Fai un gruppo e poi dopo.
หน่อไม้ที่นี่มันจะไม่มีขนนะคะทุกคน มันไม่มีขน แล้วมันก็ไม่ขมด้วย โอ้ยฝรั่งหักหน่อไม้ ชี้ดาวันตีดาวันตีดีไหม อุ้ยมันเยอะมากเลยทุกคน ดูทุกคน
Ole, ole, Massi, ole.
Damn. Damn. I don't see you inside. I see only the teeth.
โอ้ยเนาะ นี่ค่ะ หน่อไม้ นี่นะ นี่นะ
Tele.
Serpente! E beh, lì in mezzo sicuramente.
Uno lì in mezzo c'è.
หักกันมันมากค่ะทุกคน เยอะมากๆ มันจะขึ้นเป็นหน่อเป็นหน่อนะคะ Dov'è amore?
Qui.
Uno lì in mezzo, uno lì in mezzo, mamma.
Aspetta, aspetta, oh. Questo dici? Oh.
Serpente.
La mia domanda è: chi porta indietro la borsa?
Mia marito, eh.
No, tutto il viaggio sicuramente no.
In due, beh.
Questa, tira. Bene.
เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน
Ui!
อุ้ย ไปค่ะพอแล้วค่ะ นี่มาเก็บได้15 นาทีเอง แป๊บเดียว แบกหน่อไม้กลับบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยชวนเพื่อนมาหาหน่อไม้ต่อค่ะ โอ้ย มันเยอะมาก ข้าวบาเล่ค่ะ เดินกลับบ้านกันนะคะ ได้หน่อไม้แล้วสมใจแล้วค่ะ นี่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ได้หน่อไม้มาเยอะเลย เดี๋ยวไซจะปอกมันนะคะ ซึ่งหน่อไม้ฝรั่งอ่ะทุกคน คือมันจะไม่มีขนนะคะ มันจะไม่มีขน แล้วก็มันจะไม่คันด้วย เดี๋ยวจะปอกแล้วก็ต้มนะคะ แล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ เก็บไว้ได้นะคะ เก็บไว้กินได้ทั้งปีเลย นะคะ ทรายก็ทำไม่เก่งหรอกทุกคน
หน่อไม้ที่นี่นะคะหน่อไม้ไทยที่นี่นะคะแพ็คหนึ่งประมาณ 2.5 ยูหรือตอนนี้ขึ้นนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะขึ้นราคาเป็น 3.5 ยูนะคะแพ็คหนึ่งมีแค่ 4-5 หน่อเองนะทุกคนเกือบ200อ่ะ100กว่าบาทอ่ะคิดดูแพงมาก นี่ไซก็เดี๋ยว เก็บแช่แข็งไว้นะคะ เดี๋ยวจะชวนพี่คนไทยมาหาอีกมาบ้านแล้วไปหาหน่อไม้กัน รสชาติมันจะจืดกว่าหน่อไม้ไทยนะคะคือมันไม่มีรสชาติเลยอย่างน้อยหน่อไม้ไทยมันจะขมๆใช่ไหมต้องต้มก่อนไอ้นี้ไม่จำเป็นต้องต้มก็ได้นะคะเอาไปแกงเลย มันไม่มีรสชาติอะทุกคนจืดมาก ฝนทำท่าจะตกด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ทรายไม่ต้องรดน้ำผัก ฝนตก แบบนี้ทุกคน เดี๋ยวค่อยเก็บค่อยกวาดเนาะตก พื้น ที่นี่ก็มีของกินเหมือนที่ไทยเลยนะคะพวกผักป่ามีหน่อไม้ มีเห็ดด้วยนะคะแต่ว่าเห็ดนี่ทรายหาไม่เป็นนะ ไม่กล้าไม่ค่อยได้กินด้วยไม่กล้ากินเห็ดป่าเพราะว่าตัวเองหาไม่เป็น จะซื้อเอามากกว่า ฝนจะตก ฝนตกแน่เลยทุกคนเฮ้ยนี่ที่ใครไม่รู้ใครตัด ป๊าป๊าหรือเปล่า เมื่อกี้ไปเข้าป่าหาหน่อไม้นะคะป่าหน่อไม้อ่ะมันจะมีเห็บ ที่มันกินเลือดทุกคนแต่ไม่ใช่เห็บพวกเห็บหมานะไม่ใช่เห็บเนี้ยมันจะอยู่ตามป่าหน่อไม้ตามกอหญ้าสูงๆก่อนไปเมื่อกี้ก็ฉีดสเปรย์นะทุกคนฉีดสเปรย์บนเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเพราะมันจะกินเลือดนะคะ ป๊าป๊าไม่ค่อยชอบนะคะออกเข้าป่าอย่างเงี้ยเพราะนางกลัวเห็บ เมื่อวานทรายก็เพิ่งแกงหน่อไม้ไปนะคะ เอาหน่อไม้มาจากเมืองไทยแม่ให้มา เพิ่งแกงหน่อไม้ไปเอง ชอบกินหน่อไม้มากค่ะ ชอบมากๆ ทุกคนสวยเนาะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวทรายจะปอกให้หมดเลยนะคะ มีอีกเยอะทุกคน มีอีกเยอะ มีเยอะมากๆ ว้าย เดี๋ยวต้องทำความสะอาดพื้นอีกนะคะ มีหน่อไม้แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะเนี่ย แต่ว่าชอบนะคะ สนุกเวลาไปหา เดี๋ยวค่อยคิดว่าจะทำอะไร อยากกินแกงไตปลามากเลยทุกคน นี่ทรายว่าจะหาเตาแก๊สไฟฟ้านะคะ มาทำกับข้าวนอกบ้านเนี่ย เพราะว่าพวกแกงไตปลาอะไรเงี้ย เวลาทำแล้วมันจะเหม็น มันจะเหม็นขังอยู่ในบ้าน ทรายกะว่าจะมานั่งทำข้างนอกแบบนี้ทุกคน มีเตาปิกนิกด้วยนะ แต่ว่าทรายไม่กล้าใช้เตาปิกนิกค่ะ <laughs> ไม่กล้าเปิดแก๊ส ถ้าเกิดเป็นเตาไฟฟ้าโอเคอยู่ เดี๋ยวค่อยไปหาเตาไฟฟ้าสักอันนะคะ มานั่งทำกับข้าวตรงนี้ วันไหนอากาศดีๆ ทำอาหารไทยสบายเลยแถวข้างบ้าน เมื่อกี้ตอนไปหาหน่อไม้ทุกคน พอดีว่า ทรายเอากล้องไปแล้วไม่ได้ชาร์จแบต แล้วก็ได้ถ่ายได้อัดคลิปไปนิดเดียวนะคะทุกคน กลับมาบ้านเนี่ยเมื่อกี้เอาที่ชาร์จ ไปชาร์จแบต มีวิดีโอตอนหาแค่นิดเดียวเองค่ะ สามีบอกว่านี่เธอจะไปหาหน่อไม้แล้วเธอจะทำคลิปแต่เธอไม่ชาร์จแบตกล้องเนี่ยนะลืมอ่ะทุกคน เดินผ่านตรงที่มีดอกแคที่เราไปหากันนะคะ ก็ตอนนี้โรยหมดแล้วนะคะ ทุกคนมันบานเร็วมาก ป่าหน่อไม้ที่เราไปหานะคะ เป็นมีเจ้าของนะคะ ทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่าเจ้าของเขาจะเสียไปแล้ว แล้วก็ไม่มีคนตัดทิ้งนะคะ มันทำให้หน่อไม้ไม่มีใครตัดมันก็ยิ่งงอกยิ่งงอกยิ่งแตกหน่อนะคะ กลายเป็นป่าหน่อไม้ใหญ่เลย แถวนี้ก็ไม่มีใครกินหน่อไม้กันนะคะ นอกจากทราย ฝรั่งเขาก็ไม่กิน เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกสักที ถ้าไม่ตกนี่ทรายต้องออกไปรดน้ำผักนะคะ ทรายลงคะน้ามาแล้วด้วยเมื่อวาน แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากคะน้าที่เพาะเอาไว้ แค่เอาลงดินเฉยๆ มีอีกเลยนะคะ ในกระสอบเนี่ยยังไม่หมด ได้มากระสอบเดียว กระสอบเขาเรียกกระเป๋าซื้อกับข้าวนะคะ เอาไปกระเป๋าเดียวเอง มันหนักทุกคน เมื่อกี้เดินถือมากับแฟนอะมันหนัก มันหนัก ดูทุกคนดูมันอ่อนสิ เห็นไหม มันอ่อนมากเลย โอ้ยเนาะ ใหญ่มากเลยค่ะ ปีละครั้งนะคะ ต้องรีบไปหา นี่มันออกช้าแล้วนะทุกคน เพราะบางที่อะทรายเห็นเพื่อนทรายไปหามาค่ะ พี่คนไทยไปหามา มันงอกแล้วนะคะ นี่แถวบ้านทรายนี่ปีนี้แบบช้ามาก ปีนี้ช้ามาก
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน เยอะ เยอะอยู่นะ แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินนะคะ ยังคิดไม่ออก เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ คิดว่าคงจะทำกุ้งผัดสตอนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ด้วย เพราะมีสตอแช่แข็งเอามาจากเมืองไทยนะคะ เพราะเมื่อวานเนี่ยเพิ่งกินแกงหน่อไม้ไป วันนี้ก็เลยไม่ค่อยอยากจะกินนะคะ เก็บเอาไว้แช่ตู้เย็นเฉยๆนะคะ ทุกคน เยอะมาก